เหตุการณ์ใหญ่ไม่วิเคราะห์วิจารณ์บ้างไม่บันทึกเอาไว้บ้างก็ดูกระไรอยู่นะครับ ก็คือกรณีที่ เกิด หลุมมรณะแหละครับ ที่หน้าสน.สามเสน นะหน้าวชิรพยาบาล อันนี้แหละครับดูทีไรก็สลดใจทุกที เดี๋ยวนี้ขับรถนะฮะ พอนึกถึงหลุมนี้เนี่ยทำให้ตื่นนะบางทีขับรถง่วงๆพอนึกถึงหลุมนึกถึงเหตุ เหตุที่เกิดขึ้น อย่างที่แลเห็นตามภาพนี้ท่านผู้ชมครับก็ทำให้ตื่นตัวขึ้นมานะ นี่คือมัน บางบางคนบอกว่าธรณีสูบบางคนบอกโอ้โห นะมันหลุมมรณะมันหลุมยักษ์ นะและมันเกี่ยวข้องมันพัวพันกับเรื่องการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงด้วย นะด้านใต้สายสีม่วงตอนใต้รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ แต่มันจะเกี่ยวข้องโดยตรงไหมหรือมันโดยอ้อมโดยอะไรต่างๆเหล่านี้แหละครับเรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ทางรฟม.นะครับ นะการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ นำโดยคุณกาดไพจนแหละครับอุดมธรรมภักดี ผู้การ ผู้ว่าการรฟม.นะรถไฟฟ้ามหานครเนี่ยนะฮะ รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ก็มาแถลงข่าว นะพร้อมกับใครครับ พร้อมด้วยกิจการร่วมค้า ซี เค เอส ที พี แอล และกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาควบคุมงาน พี เอ็ม ซี เอส ซี นะหนึ่ง นี่แหละครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงไหนครับช่วงเตาปูนราชบูรณะ วงเล็บวงแหวนกาญจนาภิเษก นะครับ ก็มาขอโทษประชาชนมาชี้แจง แล้วก็มาแอนอกที่จะแก้ไขปัญหาซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามเต็มที่เหมือนกันนะครับ รถไฟฟ้านะขนส่งมวลชนกรุงเทพแห่งประเทศไทยผมขออภัยพูดผิดทุกทีนะ ขณะที่นักวิชาการนะครับ ท่านหนึ่งนี่โพสต์ไว้นี่สองโพสต์แล้ว นะครับ น่าสนใจเพราะท่านก็เป็นคนที่ติดตามเรื่องนี้ เรื่องขนส่งมวลชน เรื่องของการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดิน ก็คือท่านดอกเตอร์สามารถราชพลสิทธิ์นะครับ นี่แหละครับช็อกกลางกรุงถนนทรุดเสี่ยงถูกยุบ เสี่ยงถูกสูบทุกย่างก้าว ดอกเตอร์สามารถราชพลสิทธิ์คนพัทลุงนะฮะแต่เป็นนักเรียน นักศึกษาจบ ปริญญาเอกนะครับท่านผู้ชมครับโตเกียวมหาลัยโตเกียว วิศวโยธาสาขาการวางแผนโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่ง จบโทวิศวกรรมศาสตร์จราจรและขนส่งจาก เอ ไอ ที จบตรีจากมช.วิศวกรรมศาสตร์ เคยเป็นรองผู้ว่ากทมเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ ท่านโพสต์ภาษาง่ายๆสั้นๆกระชับกระชับหกไฮไลท์ หนึ่งไม่ใช่แค่ถนนยุบแต่คือระบบใต้ดินล้มเหลว สองบทเรียนจากต่างประเทศสาเหตุเดียวกัน สามความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ สี่ สู้กับหลุมยักษ์ต้องทำอย่างไร ห้าคำถามที่ยังต้องการคำตอบ หกบทสรุป นี่คือไฮไลท์ จบรายการนี้ไปอ่านได้เพิ่มเติมได้นะครับท่านผู้ชมครับเอาละผมจะไปใช้บริการจากท่านดรสามารถนะครับ ว่า สันนิษฐานว่าเหตุนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วมันจะแก้ไขกันอย่างไรสวัสดีครับดรสามารถครับ
สวัสดีครับคุณสำราญคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผมไฮไลท์แล้วหกหัวข้อนะครับแต่ก่อนอื่นกลัวลืมถามเสียก่อนเลยดรสามารถ สรุปนิดว่ารถไฟฟ้าสายสีม่วงเนี่ยมันเริ่มจากไหนไปไหนอะไรยังไงครับ
ครับ เขาเรียกว่าสายสีม่วงใต้นะฮะ
อ๋อ
สีม่วงเหนือหรือสีม่วงเฉยๆสีม่วงปกตินะเริ่มตั้งแต่ เตาปูนไปบางใหญ่ระยะทางประมาณยี่สิบสามกิโลเมตร
อันนั้นบนดินใช่ไหมบนดิน
ซึ่งเปิดให้บริการและบนดินทั้งหมดครับนะวิ่งมาตั้งแต่เตาปูนผ่านมาแต่แถววงสว่างมาที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนะวิ่งบนรัตนทิเบศรนะครับ
อืม ครับ ครับ
ไปถึงบางใหญ่เลี้ยวขวาที่บางใหญ่ไปสิ้นสุดที่เลยเซ็นทรัลเวสเกตไปครับ
ครับ
นี่เปิดให้บริการ
อันนั้นคือบนบนดินหมดเลยบนดินหมดเลย
บนดินตลอดทางลอยฟ้านะครับ
นั่นคือสีม่วงเหนือ
ไอ้ ครับเปิดให้บริการตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับตอนนี้ก็เก็บ
ครับ
ยี่สิบ บาทตลอดสาย
อ่า
เพราะรฟม.หรือรัฐลงทุนเองทั้งหมดครับ
ครับ
ไอ้สายที่มีปัญหาก็เลยม่วงใต้ม่วงใต้ก็เริ่มจากเตาปูน ไปที่ราชบุรณะฮะนะครับ
อืม
ก็มีเส้นทางที่ผ่านแถว หน้ารัฐสภาใหม่ที่เกียรติกาย
ครับ
ผ่านสีย่านผ่านที่สน.สามเสนที่มีปัญหาอยู่และไปลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานพุทธใหม่นะครับ มุดลอดใต้เจ้าพระยาไปสิ้นสุดที่ราชบุรณะระยะทาง ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร
ครับ
วงเงินค่าก่อสร้างงานโยธานี่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน ล้านบาทเฉพาะงานโยธายังไม่รวมระบบรถระบบนสัญญาระบบสื่อสารระบบตั๋วครับ
ครับ แล้วแล้ว
ครับ
บนดินใต้ดินยังไงบ้างอ่ะม่วงม่วงม่วงใต้นี่
ม่วงใต้เนี่ยเป็นบนดินเป็นใต้ดินประมาณสิบสี่กิโลเมตร และลอยฟ้าเก้ากิโลเมตรก็รวมกันยี่สิบสามกิโลเมตรครับและมีสถานีทั้งหมดสิบเจ็ดสถานีเป็นสถานีใต้ดินเนี่ยสิบ สถานี
อืม
นะครับก็สิบสถานีจากทั้งหมดสิบสี่กิโลเมตรก็ห่างกันโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
ครับ
ในเมืองก็อยู่ใกล้กันสถานีนี่ห่างกันไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะครับแต่พอนอกเมืองมันก็จะห่างมากกว่าหนึ่งกิโลเมตรครับสถานีลอยฟ้าก็มีเจ็ดสถานีรวมทั้งหมดก็สิบเจ็ดสถานีครับ
อืม
เวลานี้การก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วประมาณ
ที
หกสิบ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
นะครับ
ทีนี้จากเตาปูน อันนี้ลงใต้ดินใช่ไหมท่านสามารถ
ลงใต้ดินครับมีลงใต้ดินไปที่ผ่านรัฐสภาก็เป็นใต้ดิน
ครับ
ผ่านหน้าแถวสีย่านบริษัทบุญรอดก็ลงใต้ดินนะครับลงใต้ดินไปตลอดครับตรงนี้ในเมืองนี้ลงใต้ดินฮะหลักๆในกลางเมืองลงใต้ดินครับ
ครับ แล้วก็ ลงใต้ดินแล้วก็ไปโผล่บนดินที่ไหนฮะ
โผล่บนดินผมไม่รู้สึกจะเป็นหลังจากที่ขึ้นจากเจ้าพระยาเลยครับ
อ๋อคือคือลอดใต้
นะ ลอดใต้เจ้าพระยา
ลอดเจ้าพระยาไปแล้วไปโผล่บนดิน
บริเวณสะพานพุทธแห่งใหม่ครับครับ
อ๋อสะพานพุทธใหม่
ก็ไปสิ้นสุดที่ราชบูรณะตรงนั้นก็จะเป็นบนดินทั้งหมดครับ
ครับ
นะเพราะอยู่นอกเมืองแล้วนะครับ
เอาละครับทีนี้อาจารย์ดรสามารถต้องช่วยผมแล้วช่วยบอกท่านผู้ชมนิดหนึ่ง ฟังตดับตับฟังมาทั้งหมดการแถลงข่าวของรฟมของทางกทม โน่นนี่นั่นนักวิชาการต่างๆแล้วนี่ ดรสามารถพอจะสรุปได้ไหมครับว่าตกลงสาเหตุที่มันเกิดหลุมยุบหลุมมรณะ นะ เพราะอะไร
คือที่ฟังมาหลายคนนะฮะก็ผมชอบคำแถลงของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับ
ครับ
ก็ชัดเจนว่าและเป็นตรรกะที่เป็นไปได้มากที่สุดมีเหตุมีผลครับ
คือ
ปัญหาก็คือคุณสำราญนะฮะอุโมงค์ใต้ดินบริเวณนั้นเนี่ยฮะ มันกำลังจะวิ่งเข้าสถานีรถไฟฟ้าครับ มันก็ต้องเจาะ
อืม
เชื่อมกับสถานีรถไฟฟ้าครับเหมือนเป็นกล่องอยู่ใต้ดินกล่องสี่เหลี่ยมอะฮะ
ครับ
อุโมงค์ก็เป็นอุโมงค์กลมๆมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ภายนอก หกจุดสาม เมตรภายใน ห้าจุดเจ็ด เมตรผนังอุโมงค์ก็หนา สามสิบ เซนติเมตรครับ
ครับ
ห้าเมตรก็ถือว่ากว้างมากครับรถไฟฟ้าทั้งขบวนก็วิ่งเข้าไปได้ครับ นะครับก็ไปเชื่อมต่อกับ
อืม
ผนังของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ
นะครับไอ้จุดเชื่อมตรงนี้มีปัญหา
อ๋อ
นะฮะคือเขาต้องซีลอย่างดีต้องมีเรียกว่าคือไม่ให้น้ำเข้าไม่ให้มีดินเข้าได้ครับ
อืม
แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรที่ตรงนี้ นะครับ มีมีรูมีช่องว่างอยู่ทำให้ดินทั้งน้ำเนี่ยทะลักเข้าสู่ตัวสถานี เมื่อดินและน้ำทะลักเข้าสู่ดินที่อยู่รอบๆสถานีนะ
ครับ
ก็ลดน้อยลงก็กลายเป็นโพรงวันนั้นเป็นโพรง เพราะฉะนั้นผิวถนนพื้นถนนอยู่ด้านบนก็ไม่มีดินข้างล่างรองรับก็ก็ทรุดตัวลงมาฮะคุณสำราญ
อืม ครับ
นึกภาพออกไหมครับ
ครับ นึกออกฮะอืม
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ฮะแล้วมันต้องสอบหาสาเหตุว่าทำไมที่เกิดเป็นช่องว่างช่องโหว่ขึ้นมาตรงนี้ได้ทั้งๆที่ต้องมีซีลอย่างดี มันเกิดเพราะอะไร
ใช้คำง่ายๆก็คือ มันเป็นรอยต่อระหว่างอุโมงค์กับสถานีใช่ไหมอาจารย์สามารถ
ถูกต้องครับชัดเจนครับเลยต่อเนี้ยมันต้องทำให้ปิดไม่ให้น้ำเข้าได้ดินเข้าได้ต้องไม่มีช่องว่างช่องรูโหว่อะไรต่างๆครับ
อืม อืมฮะฮะไอ้ตรงวชิรพยาบาลตรงนั้นเป็นสถานีใช่ไหมครับ
แต่นี้ เป็นสถานีเป็นสถานีที่ลึกประมาณสามสิบเมตรนะฮะและอุโมงค์ตรงนั้นเป็นอุโมงค์สองชั้น นะชั้นหนึ่งก็วิ่งไปอีกชั้นหนึ่งวิ่งกลับที่ต้องทำเป็นสองชั้นมาซ้อนกันอยู่เพราะว่าถนนแคบคุณสำราญ
ครับ ถนนแคบ ครับ
ถ้าเราทำเป็นวางคู่ขนานอาจจะต้องเวนคืนพื้นที่ใกล้เคียงอาจจะต้องเวนคืนสน.สามเสนโรงพยาบาลวชิระซึ่งมันไม่สมควรจะทำเช่นนั้นครับ
อืม ไอ้เส้นอื่นเส้นอื่นมันวะเส้นอื่นมันคู่ขนานกันไปใช่ไหมอาจารย์สุ
นะ ก็แล้วแต่ถ้าพื้นที่ถนนกว้างก็เป็นคู่ขนานครับ
อืมแต่อันนี้มันซ้อนกันสองชั้นฮะ
เอ่อ ใช่เพราะพื้นที่แคบเขาต้องไม่ต้องการเวนคืนไม่ต้องการสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนตึกรามบ้านช่องใกล้เคียงครับ
ดังนั้นถ้ารอยต่อ
คือการเวนครับ
รอยต่ออุโมงค์กับสถานีเกิดช่องว่างหรือมีรอยรั่วรอยรูรั่วอะไรกันแล้วแต่ อันนี้ก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าเกิดจาก ผู้ก่อสร้างหรืออะไรฮะ
มีหนึ่งการออกแบบไม่น่ามีปัญหานะครับผมว่าการออกแบบมันก็คล้ายๆกันนะครับการก่อสร้างมีข้อบกพร่องมีข้อผิดพลาดประการใดหรือไม่
อืม อ่า ครับ
นะและไปสถานีที่อยู่ใกล้เคียงกันประมาณหนึ่งกิโลหรือไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรไม่มีปัญหาล่ะ
อืม
วันนี้รฟมออกแถลงการบอกว่า สภาพดินบริเวณนั้นรวมกับน้ำประปานะครับน้ำใต้ดินไม่ใช่ว่าน้ำประปา ทำให้ดินบริเวณนั้นเนี่ยเปลี่ยนสภาพเป็นดินลักษณะพิเศษเป็นลักษณะพิเศษผมอ่านผมฟังแล้วก็งงไม่เข้าใจ
อืม
ลักษณะพิเศษอย่างไรไม่มีข้อมูลทางด้านวิศวกรรมธรณีมา มา back up เลยนะฮะ
ครับ
ฟังฟัง ผู้อ่านทั่วไปผู้ฟังทั่วไปอาจจะเข้าใจเป็นเรื่องเหตุสุดวิสัยแล้วอีกเลย ซึ่งมันไม่ได้นะมันต้องดูให้ดีว่าใครผิดใครทำผิดนะครับ
ใคร เขา เขาคล้ายๆว่าอ้างว่าน้ำมาทำให้เกิด ดินอ่อนอย่างนั้นเหรอ
เขาอ้างว่าที่คำแถลงการก็บอกดินบริเวณนั้นร่วมกับน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นลักษณะพิเศษผมอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจ
อืม เปลี่ยนพฤติกรรม
ลักษณะเป็นลักษณะพิเศษพิเศษทำให้ไหลเข้าไปใน ในช่องโหว่นั้นได้ ในสถานีได้
อืม
นะ แต่แล้วร่วมกับน้ำจากท่อระบายน้ำทำให้เสถียรภาพของดินเนี่ยลดน้อยลง ผมอ่านยิ่งไม่เข้าใจคุณสำราญ
ครับ
คือแถลงการนี้ เราพอต้องชมว่าดีนิดหนึ่งที่ตอนที่ว่าออกแถลงการแสดงความรับผิดชอบขอโทษพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับครับ
จะรับผิดชอบทุกอย่างแต่อันที่ถูกต้องเราพอต้องดูว่าใครทำผิดนะต้องคนนั้นต้องรับผิดชอบถ้าผู้เรารับผิดทำผิดก็ต้องรับผิดชอบครับ
ครับ
นะและต้องดูสัญญาระหว่างรฟมผู้เหมาว่าต้องรับผิดชอบอย่างไร
คือคือท่านผู้ว่ารฟมเข้ามาแถลงบอกว่า โครงสร้างงานโยธาหลักทั้งหมดแล้วเสร็จมากว่าสามเดือนแล้วอาจารย์สามารถ
บริเวณนั้นเสร็จแล้วครับนะครับทั้งอุโมงค์ทั้งสถานีนะครับ
เออ
นะครับเป็นอย่างนั้น
ครับ เอาแล้วทำไม
นะครับทั้งอุโมงค์ก็เจาะแล้วครับก็ใช้เครื่องเจาะที่ ที บี เอ็ม เจาะเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็สถานีก็เสร็จแล้วโครงสร้างเสร็จหมดแล้วครับ
ทีนี้
แล้วอยู่ทำไมคือคำแถลงการนี่ผมไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสาเหตุหลัก ที่ทำให้ดินไหลเข้าดินและน้ำไหลเข้าสู่
อืม ครับ
ผ่านในช่องโหว่ช่องว่างนั้นทะลักเข้าสู่สถานีใต้ดินได้ครับ
เบื้องต้นเนี่ยคุณคุณผู้ว่ากทมบอกว่าผู้ว่ารฟม เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากมีน้ำประปารั่วในชั้นใต้ดิน ร่วมกับเหตุการณ์จากฝนตกหนักต่อเนื่องทุกวัน ทำให้ชั้นดินแข็งระหว่างอุโมงค์ทางวิ่งสองชั้นเสียเสถียรภาพ และเกิดการทรุดตัวของดินรอบสถานีอย่างรวดเร็วและมากผิดปกติ อ่าฟังได้ไหม
นี่ผู้ว่ากทมหรือผู้ว่ารฟม
รฟมครับ
ผู้ว่ารฟมออกแถลงการวันนี้นะครับ
ครับ
นะตกลงคุณบอกว่าเพราะน้ำประปา ท่อประปาแตกก่อนเหรอรั่วก่อนเหรอ อย่างนั้นหรือเปล่าสำหรับผมผมคิดว่า เป็นเพราะดินอ่ะมันไหลเข้าสู่ ผ่านในช่องว่างนั้นเข้าสู่สถานีก่อนทำให้ท่อประปามันแตกหักครับ
อืม อ๋อ
มันไม่มีดินรองรับ ผมคิดว่าน้ำประปาไม่ใช่ต้นเหตุไม่ใช่สาเหตุเริ่มต้นครับ
อืม อ่ะคุณดรสามารถมองว่าน่าจะเกิดจากช่องว่างไอ้ตรงรอยต่อตรงนั้นแหละนะ
ใช่ครับและต้องหาสาเหตุว่าช่องว่างนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรมีการซีลอย่างสมบูรณ์แบบอย่างดีหรือไม่
ทำให้ ครับ
นะครับแต่คุณอย่าไปโทษน้ำประปาและโทษดินบริเวณนั้นและถามดินบริเวณนั้นมันแตกจากดินบริเวณใกล้เคียงอย่างไรเลยครับมันก็เหมือนกัน
อืม ครับครับ ทีนี้นี่เอาละ
นะ
เราก็ทิ้งไว้เป็นปมนะตอบให้ได้ว่า มันเพราะอะไรถึงเกิดช่องว่างตรงนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับคืออยากจะฝากไปถึงท่านผู้ว่ารฟมนะครับคุณอย่าบอกว่า ดินบริเวณนั้นร่วมกับน้ำใต้ดินและทำให้ดินมันเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นดินลักษณะพิเศษอ่านกี่ครั้งก็ไม่เข้าใจ
อืม
นะฮะ ถ้าพูดอย่างนี้คนทั่วไปเขาอาจจะเข้าใจได้ว่าเป็นเหตุสุดวิสัยเหตุสุดวิสัยก็ไม่มีใครรับผิดชอบอีกครับ
อ๋ออ๋อ เอาวางไว้ตามนี้ก่อนนะครับ
จำได้ไหมคุณสำราญในพระรามสองอ่ะมักจะอ้างว่าเหตุสุดวิสัยเป็นประจำ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับ
<laughs> โอเคอาจารย์นะทีนี้อาจารย์ดรสามารถ พูดถึงดรสามารถพูดถึงบทเรียนจากฟุกุโอกะคืออะไรฮะฟุกุโอกะ
คืออย่างนี้ครับสาเหตุเดียวกันเลยคุณสำราญจุดอ่อนเหมือนกันก็คือ เขาสร้างรถไฟใต้ดินนะครับแล้วก็มีน้ำมีดิน รั่วเข้าไปในสถานีซึมผ่านไปสถานีครับผ่านในรอยต่อตรงนั้นน่ะ รอยต่อระหว่างอุโมงค์กับสถานีรถไฟใต้ดินครับเหมือนกันเลยครับ
อืม
มันมีรูช่องว่างอยู่นะครับ
ครับ
และเขาสามารถซ่อมแซมให้เสร็จได้เอาดินออกโยกย้ายระบบสาธารณูปโภคต่างได้เรียบร้อยภายในเจ็ดวันเขาทำได้เร็วมากครับ
เจ็ดวันเหรอฮะ
เจ็ดวันฮะญี่ปุ่นเนี่ยเขามีระเบียบแบบแผนดีเขารู้การวางระบบท่อน้ำใต้ดินเนี่ยเขาวางเป็นระเบียบเรียบร้อยครับนะฮะ
มันมันจิ๋วกว่าเราเปล่าความเสียหาย
โอ้ย
กายภาพ
มันก็ก็ไอ้ถนนสามสิบเมตรเหมือนกันก็ยุบลงไปทันทีเหมือนกันครับนะครับก็ไม่น้อยครับลงไปของเราบอกว่าลึก
อื ม อ่า
ที่ยุบไปลึกห้าสิบเมตรผมว่าไม่น่าจะถึงนะครับ
ครับครับ
นะครับ
ของเราถ้าดูด้วยสายตานะ อาจารย์ดรสามารถคิดว่าจะ ควรจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ถึงจะ ซ่อม ให้แล้วเสร็จ
คืออย่างนี้ครับ ท่านผู้ว่ารฟมบอกว่าประมาณสองอาทิตย์จะคืนผิวจราจรได้ นะฮะซึ่งถือผมถือว่าเร็วมากถือว่าอรบทำได้ดีและทำได้จริงนะครับถือว่าทำได้ดีแต่ต้องมั่นใจไว้ข้างล่างนี้มีความแข็งแรงนะครับถึงจะเปิดให้รถวิ่งได้คนเดินผ่านได้
ฮะ อืม ครับ อื
นะครับ
ม ครับ
อันนั้นแหละฮะถ้าทำได้ก็ดีครับนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้ ต้องเข้าไปซ่อมใต้ตึกต่างๆเช่นอาคารสน.สามเสนเป็นต้นฮะคุณสำราญเห็นในรูปเนี่ย
ครับ
เสาเข็มบางต้นลอยอยู่แล้วครับ
เห็นฮะ <laughs> ลอยลอยแล้วฮะ
ลอยอยู่แล้วรับน้ำหนักไม่ได้นะบางทีก็มีหักมีแตกบ้างนะฮะ
โอ้ผม
มี ล้มบ้างต่างๆต่างๆนะครับอย่างนี้แหละครับต้องเข้าไปเสริมความแข็งแรงของฐานราก ต้องทำฐานเข็มใหม่
ดูแล้วยังดูแล้วยังใช้ได้เหรอดรสามารถยังใช้ได้เหรอ
ก็คืออย่างนี้คุณสำราญครับถ้าเราสามารถเข้าไปทำเสาเข็มเพิ่มเติมได้เนี่ย สามารถใช้งานได้ครับแต่ก่อนเข้าไปต้องให้ดินหยุดหยุดเคลื่อนตัวหยุดสไลด์ซะก่อนครับซึ่งท่านผู้ว่าชัชชาติที่ทำไปใช้กระสอบทรายห้าหมื่นลูกเนี่ยทิ้งลงไปนั่นถูกต้องที่สุดนะครับ
อ๋อ อืม ถูกเหรอฮะ
นะเป็นวิธีการที่ทำได้ทันทีเลยถือว่าเร็วมาก แล้วต่อไปใช้น้ำปูนนี่อัดเข้าไปอีกครับเขาเรียกว่า grouting นะครับตัวนี้นะฮะทำให้เสริมความแข็งแรงขึ้น
ไอ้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 ห้าหมื่นกระสอบมันทิ้งไปแล้วมันลงไปตรงไหนอะดรสามารถ
พอดินหยุด พวกในหลุมยักษ์อะฮะ
ในหลุมนั่นเลยใช่ไหม
ในหลุมยักษ์ครับครับ ก็ทำให้การสไลด์มันหยุดลงนะฮะ
อ่า
แล้วถึงจะเข้าไปซ่อมอาคารรอบๆได้ครับ คือวิธีการที่กทมทำมันถือว่าดีมากหนึ่งอพยพก่อนพื้นที่ที่เสี่ยง
อืม
ตัดน้ำตัดไฟได้ในต่างประเทศในฟูกะก็ตัดแก๊สด้วย
อืม
พออพยพเสร็จก็ทำเนี่ยเสริมความแข็งแรงของหลุมนะฮะไม่ให้ดินเนี่ย มันพังทลายลงมาอีก
ครับ
นะฮะ พอประการที่สามก็ตรวจสอบตลอดแนวการก่อสร้างเลยมีตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนอยู่
อืม
นะครับก็ทำอย่างนั้น
ฮะ ครับ
นะครับ
ของเราไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้ใช่ไหมรถไฟฟ้าใต้ดินนี่
โอ้ไม่เคยครับนี่ถือใหญ่มากเหตุอย่างนี้ไม่เคยมีครับนะฮะซึ่งถือว่ารุนแรงมากครับนะฮะ
อืม นี่ต่อไปเนี่ย
เพราะฉะนั้นเป็น ครับ
นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยคนเสียวเหมือนกันนะถ้าแบบนี้
โอ้ไม่มีครับไม่มีฮะถ้าสร้างเสร็จแล้วไม่มีปัญหารถไฟใต้ดินของเราถือว่า อยู่ในมาตรฐานที่ดีมากเทียบเท่ากับประเทศอื่นๆที่มีรถไฟฟ้าทั้งหลายฮะไม่มีไม่ว่าจะเป็น
<laughs> อืม
ญี่ปุ่นหรือต่างประเทศในยุโรปทั้งหลายฮะเราเทียบเท่าเราสู้ได้สบายเลยฮะทั้งคุณภาพการให้บริการ
ครับครับ
คุณภาพรถนะครับ เสียอย่างเดียวราคายังแพงอยู่เท่านั้นนะครับ
<laughs> ไอ้ไอ้อุไอ้ไอ้อุโมงค์ที่เราเห็นน่ะมันยังลงไปไม่ถึงชั้นอ่าชั้นบนของอุโมงค์ใช่ไหมด็อกเตอร์
อุโมงค์ที่เราเห็นเราเห็นถ้าเห็นมีภาพอุโมงค์นั้นก็คือส่วนเห็นแล้วนะครับถ้าเห็นอุโมงค์นะฮะภาพที่เห็นคุณสามารถเห็นอุโมงค์ไหมครับ
อ่าเหรอ เหรอ
นะครับ
อืม
อ่า
มันลงไปสิบห้าเมตรเหรอฮะ
มันลงตรงนั้นผมว่าได้อยู่ถ้าใกล้ๆความลึกสถานีซึ่งอยู่ประมาณสามสิบเมตรครับตรงนั้น นะครับ
อืม
คือโดยเฉลี่ยรถไฟใต้ดินนะโดยทั่วไปนะฮะจะลึกประมาณ
ไอ้แบบ
อุโมงค์จะลึกประมาณโดยเฉลี่ยนะครับยี่สิบเมตรก็แล้วแต่พื้นที่และการก่อสร้างแบบไหนแต่ตรงนี้อาจจะลึกลงไปหน่อยนึง
ครับ ครับ อื
นะครับ
มอืม
ถ้าลอดใจแม่น้ำเจ้าพระยาก็ลึกลงจากผิวน้ำในสามสิบเมตรนะฮะ
ฮะ
สามสิบเมตรนะฮะคุณสำราญใต้แม่น้ำเจ้าพระยา
ลงมาโอ้ลงใต้น้ำนะ
แต่ลึกจากท้อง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 แม่น้ำมาลงไปสักสิบเมตรนะฮะแต่ว่าจากผิวเนี่ยสามสิบเมตรครับ
อืม สามสิบเมตรอืม
ครับ
ไอ้ผนังกั้นอุโมงค์เนี่ยโอ้มันทำยากไหมด็อกเตอร์
เป็นคอนกรีตที่มีความแข็งแรงสูงครับอุโมงค์เนี่ย
อ่าเหรอ
อุโมงค์กว้างเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน ห้าจุดเจ็ด นะฮะ
เออ
เฉพาะชิ้นส่วนนั้นมันกว้างสามสิบและแข็งแรงสูงสามารถต้านแรงดัน แรงดันของดินได้ครับตรงนั้นไม่มีปัญหาคุณอุโมงค์คนอยู่ได้สบายครับ
เหรอ อืม
แผ่นดินไหวก็มีการกระทบกระเทือนน้อยนะฮะต่อโครงสร้างใต้ดินไม่เหมือนโครงสร้างบนดินไม่เหมือนตึกสูงนะครับที่อยู่บนดินได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวมากกว่าครับ
งานนี้ถ้ามองกว้างๆนี่เราก็ยังไม่สรุปเพราะว่าสาเหตุที่แท้จริงนี่โอเคเราต้องให้เวลาเขาตรวจสอบอีกละเอียดอีกนิดหนึ่งแต่ดรสามารถมองคิดว่าเป็นเพราะอะไร ความเลินเล่อความประมาท
ก็ก็ที่ต้องหา ต้องหาตรงนี้ว่าทำไมทำให้เกิดรูขึ้นได้ช่องว่างขึ้นได้ครับ ตรงนี้คุณสมานผมลืมเรียนให้ทราบอีกนิดนึงไอ้ตรงรอยต่อระหว่างอุโมงค์กับสถานีรถไฟใต้ดินเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์พิเศษอยู่นะฮะ
สถานี กับ
เพื่ออุปกรณ์ที่ยืดหยุ่นเพราะว่า จะมีการทรุดตัวโดยธรรมชาติของทั้งอุโมงค์และทั้งสถานีแต่ทรุดตัวไม่เท่ากัน
อืม
เช่นอุโมงค์ทรุดละปีละกี่เซนสถานีมีเสาเข็มรองอยู่ก็ทรุดน้อยกว่าอะไรเงี้ยนะพอทรุดตัวไม่เท่ากันมันจะเกิดรอยแตกรอยแยกได้ระหว่างอุโมงค์กับสถานีนะครับก็จะมีอุปกรณ์พิเศษยืดหยุ่นให้รองรับการทรุดตัวที่ต่างกันได้แต่ต้องมันใช้เวลานานครับกว่าทรุดตัวถึงระยะที่เขาเช่นสิบเซนใช้เวลาหลายปีครับนะครับที่จะทรุดตัวลงมาเพราะฉะนั้น
อืม ครับครับ อืม อ๋อ
การที่เกิดร่อง รูโหว่ช่องว่างตรงรอยต่อนี้ไม่ใช่เกิดจากการทรุดตัวของอุโมงค์และ สถานีรถไฟใต้ดินแน่นอนครับ
ครับคงจะ
ก็ต้องหาแต่ว่าต้องถามรฟม.ว่าไอ้ลักษณะสภาพดินเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นลักษณะพิเศษมันคืออะไร
คงไม่ง่ายน่าจะมีช่องว่างช่องโหว่
นะครับ
แล้วก็ทำเปิดโอกาสให้ดินไหลเข้าไปอ่ะ ถ้าพูดแบบ
ใช่ครับแต่ว่าไอ้ช่องว่างนั้นมันเกิดได้อย่างไรเกิดจากการก่อสร้างหรือเกิดจากการออกแบบแต่ผมว่าการออกแบบไม่น่ามีปัญหา
ภาษาชาวบ้าน อ๋อ ซีล ซีลไม่ดีเปล่าซีลไม่ดี
อันนี้ผมไม่ทราบก็ต้องดูเขาจะมีหลักฐานมายืนยันว่าทำไงนะครับมีผู้คุมงานเนี่ยรฟม.ก็จ้างวิศวกรที่ปรึกษาคุมงานด้วยบริหารโครงการด้วยนะครับเป็นนี้
ครับ ครับครับ
นะครับก็ต้องดู
เอาละครับดรสามารถ สรุปส่งท้ายสักนาทีหนึ่งอุทาหรณ์สอนใจเรื่องนี้ อยากจะขีดเส้นใต้อะไรยังไงครับ
ขีดเส้นใต้คือรฟม.ต้องตรวจสอบการก่อสร้างตลอดแนวโดยเฉพาะส่วนที่อยู่ใต้ดินครับ
ครับ
และส่วนที่เป็นรอยต่อระหว่างอุโมงค์กับสถานีกับผนังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินครับต้องทำให้ดีอย่าเกิดข้อผิดพลาดทำไมตรงนี้จึงมีปัญหาและสถานีที่อยู่ใกล้เคียงที่ห่างไปไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรไม่มีปัญหาล่ะ และก็ฝากว่าอย่าไปโทษน้ำประปาอย่าไปโทษน้ำใต้ดินอย่าไปโทษสภาพดินครับเพราะสภาพดินที่อยู่ใกล้เคียงกันน่ะมันไม่ต่างกันคุณสำราญ
อืม ครับครับ
นะครับ
โอเคชัดเจนตามนี้ครับขอบพระคุณดรสามารถครับที่มาให้ความรู้นะครับให้ข้อสังเกต
ด้วยความด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ดรสามารถราชพลสิทธิ์นะครับอดีตรองผู้ว่ากทม อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ แน่นอนแล้วครับ จบมหาลัยโตเกียววิศวกรรมศาสตร์ด้านการขนส่งนะฮะ